ยังไงนะ ยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จัก อยากรู้จักตัวฉันคง อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า ได้หรือเปล่าเปลี่ยน status รอเธอไว้แล้วเลย สายตาที่มองเธอทำให้ฉันแทบละลาย แค่เพียงเธอยิ้มนั้นมนต์สะกดให้หวั่นไหว
ใช้คำว่าน่ารักทำได้เปลืองเกินไป หากใครไว้ไปก่อน คนทางนี้โดนตรง
พยายามจะไม่คิดไปไกล แต่ก็ห้ามไม่ได้สักที ยิ่งนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที อยู่เฉยๆก็น่ารัก เธอทำได้ยังไงนะ ยิ้มเบาๆก็อยากรู้จัก อยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า ได้หรือเปล่าเปลี่ยน status รอเธอไว้แล้วเลย ปลาวาฬในเกยตื้นทะเลมีคลื่นแต่ผมคงมีแค่คุณได้ปะใจบางให้เธอแล้วอีกนิดคงลืมแล้วทำไมถึงน่ารักจัง
ก็เลยจิ้ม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 
เธอมาดูนุ่มนิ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 ่มไม่อยากจะแค่มองแค่อยากจะขอชมต้องเบอร์เบอร์คิวที่ไหนก็
พยายามจะไม่คิดไปไกล แต่ก็ห้ามไม่ได้สักที ยิ่งนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที
อยู่เฉยๆก็น่ารัก เธอทำได้ยังไงนะ ยิ้มเบาๆก็อยากรู้จัก อยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า ได้หรือเปล่าเปลี่ยน status รอเธอไว้แล้วเลย แค่อยู่เฉยๆทำไมน่ารักจัง
คุณ
好不好？
เมื่อกี้ครับ เกือบเหลือคู่จิ้นแค่หนึ่งคนแล้วนะครับ
คุณเหรอ
他说刚刚差一点，这一对情侣只剩一个人了。
哎，为什么？
เมื่อกี้
ทำไมครับ
เกรท เกรทสมนเกือบได้เสียชีวิตลงไปเรียบร้อยแล้วครับ
他说因为刚刚在上面差点摔下来，是。
哦，
บางคนนึกว่าผมก้าวผิดเองครับ ผมก้าวผิดเอง
他说他刚踩空了，可能没有仔细看到。
哎呦，啊，对，因为裤管真的太长了啦。
กางเกงยาวเกินใช่ไหม
哦，
นี่แหละ
哎呀，还好还好，一切平安，给我们的 Great 掌声鼓励一下，真的，
ปลอดภัยก็ดีแล้ว
差一点以为。